เมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน 2562 พันตำรวจโทนวิภาส เทศแย้ม สารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ จัดให้มีการอบรมเพิ่มความรู้และทักษะให้กับเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ในการทำ CPR ผู้ประสบเหตุ และการใช้งานเครื่องกระตุกหัวใจ AED อย่างถูกวิธี โดยวิทยากรจากโรงพยาบาลเพชรบูรณ์และเจ้าหน้าที่จากสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ 1669 ณ ห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ ในการทำ CPR คือการปฐมพยาบาลเพื่อช่วยเหลือผู้ที่หยุดหายใจ หรือหัวใจหยุดเต้น ให้กลับมาหายใจและมีการไหลเวียนออกซิเจน รวมทั้งเลือดกลับคืนสู่สภาพเดิม พร้อมทั้งป้องกันเนื้อเยื่อไม่ให้ได้รับอันตรายจากการขาดออกซิเจนอย่างถาวร ซึ่งเราสามารถทำการฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐานให้กับผู้ประสบเหตุได้โดยการกดหน้าอกและช่วยหายใจ ทางนี้ภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันนั้น เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เสียชีวิต ซึ่งอาจเกิดได้จากการประสบอุบัติเหตุ การเป็นโรคหัวใจ การออกกำลังกายมากเกินไป ตกใจหรือเสียใจกระทันหัน จากการสูญเสียเลือดมาก เลือดมาเลี้ยงหัวใจไม่ทัน ทางเดินหายใจอุดกั้น รวมทั้งอาจจะเกิดจากการได้รับยาเกินขนาด หรือเกิดการแพ้ยา นอกจากนี้ยังมีการสาธิตแนะนำพร้อมทั้งฝึกการปฏิบัติการใช้เครื่อง AED เครื่องกระตุกหัวใจด้วยไฟฟ้าชนิดอัตโนมัติ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แบบพกพาที่สามารถวินิจฉัยภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ ซึ่งเป็นอันตรายถึงชีวิตได้โดยอัตโนมัติ ซึ่งประชาชนทั่วไปที่รับการฝึกฝนการใช้สามารถใช้เครื่องนี้ได้ ภายใต้คำแนะนำของผู้ปฏิบัติการทางการแพทย์ฉุกเฉิน ผ่านสายด่วน 1669 โดยเมื่อมีการเปิดการใช้งานของเครื่อง AED เครื่องจะสามารถวินิจฉัยภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะที่เป็นอันตรายถึงชีวิตได้ และสามารถให้การรักษาด้วยการช็อคไฟฟ้ากระตุกหัวใจได้ โดยใช้กระแสไฟฟ้าหยุดรูปแบบการเต้นของหัวใจที่ผิดจังหวะ เพื่อเปิดโอกาสให้หัวใจกลับมาเต้นใหม่ในจังหวะที่ถูกต้องได้ อาการหัวใจเต้นผิดจังหวะเป็นสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา และหากผู้ป่วยมีอาการในสถานที่ที่ไม่ใช่บ้าน หรือในโรงพยาบาล การช่วยเหลืออาจเกิดขึ้นไม่ได้ทันท่วงที ดังนั้นในที่สาธารณะเช่นตามสถานีรถไฟ ห้างสรรพสินค้า สถานีขนส่งผู้โดยสาร สถานที่ราชการและแหล่งท่องเที่ยว จึงมีการติดตั้งเครื่อง AED มากขึ้น เพราะเป็นอุปกรณ์ที่สามารถใช้ปฐมพยาบาล ช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉินได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยผู้ที่ช่วยเหลือไม่จำเป็นต้องมีความรู้ในการใช้งาน AED มาก่อน เพราะคนทั่วไปก็สามารถใช้งานได้ง่าย เพียงทำตามคำแนะนำของเครื่อง AED ซึ่งสามารถประเมินสถานการณ์ของผู้ป่วยได้อัตโนมัติ และช่วยกระตุ้นการทำงานของหัวใจได้อย่างทันท่วงที ซึ่งจะเป็นการช่วยเพิ่มโอกาสการรอดชีวิตให้กับผู้ป่วยมากขึ้น ก่อนที่จะถึงมือแพทย์นั่นเอง